คลิปนี้เพื่อนๆอาจจะได้เห็นจากช่องอื่นไปแล้วนะคะ จะเป็นโมเมนต์เกี่ยวกับ After Party ของงาน LV เขาละค่ะ After Party รอบนี้น้องลิซ่าใส่ Cruise Collection จาก LV ไปงาน After Party ซึ่งชุดเดรสนี้นะคะเป็นเดรสแบบไม่มีกระเป๋า เรียกได้ว่า LV ทั้งตัว และก็กระเป๋าถือทรงกลมเอาดาวมี PM 4,450 ดอลลาร์สหรัฐ อันนี้เป็นคอใหม่ล่าสุดเลยกำลังฮิตสุดๆเลยล่ะ Collection Spring Summer 2024 เก๋สุดๆเลย แล้วก็เข้ากับชุดน้องลิซ่าที่สุด รอบนี้ LV เขาไป After Party กันที่ร้านอาหาร Maxim's เป็นร้านอาหารในกรุงปารีสถือว่าเป็นร้านอาหารที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ ซึ่งในร้านเนี่ยค่ะก็จะมีเวทีใช่ไหมแล้วก็เนื่องด้วยเป็นวาระของ LV ก็จะได้เห็นโลโก้ของ LV ด้านบนเวทีตัวใหญ่ ๆ เลยค่ะ สวยงามมากๆ โดยร้านอาหารบรรยากาศมันก็สวยอยู่แล้วอะนะ ซึ่ง After Party ยาย่าก็ไปนะคะ เพราะว่ายาย่าเป็นคนโพสต์ภาพนี้เองเลย แล้วก็ทางร้านอาหารนี่ค่ะเขามีการรีสตอรี่ไปลงใน IG ของร้านอาหารเขาก็จะเผยให้เห็นบรรยากาศค็อกเทลต่างๆ และก็โลโก้ LV ตัวย้อยใหญ่บนเวที หลายคนแซวน้องลิซ่าว่าไปฟังเพลงหนึ่งบทเพลงทั่วแล้วก็กลับปะตามมาชมโมเมนต์ในช่วง after party แต่ว่าจะมีคลิปไม่ได้เยอะ เนื่องด้วยบรรยากาศที่ปารีสเขามีการฝนตกด้วยนะ ก็คาดว่ามีการชุลมุนกันอยู่นั่นเองค่ะ ความน่ารักของน้องลิซ่านี่ก็ตั้งแต่ลงรถเลยจะเข้าไปในร้านแม็กซิมที่กะเขาก็ถือร่มให้ แล้วจะได้เห็นว่าฝนตกจริงๆ เดรสตัวนี้กับน้องลิซ่าช่างเข้ากันจริงๆ ตอนลงรถมาน้องลิซ่าไม่กลัวฝนเลย จับชุดให้ดูดีก่อนแล้วก็ถือกระเป๋า และก็ต้องหันสู่กล้องด้วยนะฟังเสียงร้องทักทายจากแฟนๆนี่ก็คือลิซ่าลิซ่ากันหนักมาก
Lisa, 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 you are beautiful. You are very beautiful.
ดูชุดสิคะเพื่อนๆ มันเป็นความพอดีพอดีที่ลงตัวสุดๆ ในหุ่นสุดปังของเต้าลิศแม้ว่าทรงผมนี้จะเป็นทรงผมที่ดูเหมือนจะธรรมดา แต่ว่าก็ต้องใช้คำว่าใสๆ น่ารักน่ารัก และก็คอลเลกชันเนี้ยแม้ว่าจะเป็นคอลเลกชันเก่า 2017 แต่ก็ต้องใช้คำว่ามันเข้ากับน้องลิซ่าสุดๆ เลยเลยค่ะ ไม่หายไม่จมนะแม่ แถมสีแดงสีฟ้าสีดำสีเนื้อที่อยู่ด้านในชุดนี้ มันก็ช่างตัดการทำให้น้องลิซ่าใส่แล้วก็ดูสดใสแล้วก็ดูวัยรุ่นนะคะ ทุกคนไม่แก่เอาแบบนี้เลยพร้อมกับทรงผมนี้ที่ดูเบาๆค่ะไม่ได้เยอะมาก พอลงมาก็ทั้งนักข่าวแฟนคลับที่ไปรอน้องลิซ่าคือร้องลิซ่าลิซ่ากันเต็มเลยค่ะ น้องก็น่ารักโบกมือบ๊ายบายด้วยดูชุดสิแล้วน้องก็เข้าไปในร้าน After Party กันไม่ค่อยได้เห็นโมเมนต์เท่าไหร่นะ แต่ว่าอาจจะมีปล่อยออกมาเรื่อยๆ ก็ต้องรอติดตาม
Lisa, you are beautiful. You are very beautiful.
ส่วนวาร์ปอีกทีนี่ก็คือจะเป็นตอนที่น้องลิซ่ากลับออกมาจากร้านแม็กซิมแล้ว คือตอนออกมาจากร้านเนี่ยแม้ว่าฝนจะยังไม่หยุดนะ น้องลิซ่าก็ยังแวะเซ็นให้กับแฟนคลับทำไมคุณเขาดีขนาดนี้ แต่ว่าฝนก็หยุดคำฮอชของบอสสาวของเราไม่ได้ค่ะที่จะเห็นว่าน้องลิซ่ากำลังเซ็นบั้มให้อยู่นะ บอกมาซะดีๆ มีให้อยู่ 2 ข้อให้เลือกเลยหนึ่งก็คือคุณพี่วิ่งกลับไปเอาที่บ้านมาให้น้องเซ็นสองก็คือแอบพกบั้มมาให้น้องลิซ่าเซ็นใช่ไหม แอดว่าน่าจะแอบพกบั้มมาแหละ น่ารักมากแล้วน้องลิซ่าก็หยุดเซ็นให้นะคะ ท่ามกลางฝนตกเลย
Amazing wow! So beautiful, Lisa!
แล้วน้องลิซ่าก็ขึ้นรถไปค่ะ
Lisa, Lisa, Lisa. I love you. Lisa, one shot, one shot, Lisa. Lisa, you look so good.
บอกเลยว่าลุคไหนก็ปังน้องลิซ่าสำหรับ After Party ไม่เคยทำให้ผิดหวัง หัวจรดเท้าจริงๆ เรื่อง engage เรื่องความฮอตของน้องลิซ่านี่ก็ต้องยกให้เลยค่ะ ออกงานที่ไหนแบรนด์อะไรก็ไม่เคยทำให้ผิดหวัง แถมน้องก็น่ารักมากๆ ใส่ใจแฟนคลับอย่างที่เห็น นอกจากนี้ก่อนหน้านี้น้องลิซ่าก็เพิ่งลง IG เป็นภาพเซตเรียกได้ว่าครบจบในที่เดียว เพราะว่าน้องลิซ่ามาลงใน IG เนี่ยมีการโพสต์รูปภาพที่เป็นชุดตอนที่เข้างานไปชมแฟชั่นโชว์ นอกจากนี้น้องลิซ่าก็ลงแบบถอดแจ็คเก็ตให้ได้เห็น และก็มีการลงชุด After Party นอกจากนี้น้องก็ยังน่ารักลงขอบคุณยินดีค่ะ กับคุณนิโคลัส Creative Director ของ LV ขอบคุณมากที่เชิญชั้นการแสดงสุดท้ายของสัปดาห์แฟชั่นจบลงอย่างสวยงาม น้องน่ารักน่าเอ็นดูเสมอ และก็ล่าสุดนี้ท่ามกลางบรรยากาศฝนตก After Party ก็ยังหยุดเซ็นลายเซ็นให้กับแฟนคลับ นอกเหนือจากความฮอตความปังของนางนี่ก็คงจะเป็นความน่ารักอ่อนน้อมถ่อมตนกับผู้คนที่เจอน้องลิซ่าเสมอค่ะ
Lisa, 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 you are beautiful. Lisa, you are very beautiful. Lisa, you are beautiful. Lisa, you are very beautiful.
Derrière toi, derrière toi, derrière toi, derrière toi.
So pretty. I love you, Lisa.
Allez.
Amazing wow, so beautiful, Lisa. Lisa, Lisa, Lisa. I love you. Lisa, Lisa, one shot, one shot, Lisa. Lisa, you look so good.